สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำตาลมียางรถแทรกเตอร์มือ 2 เข้าใหม่นะคะ ตัวนี้ 13.6-26 ค่ะ ยี่ห้อดันลอปนะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้รหัสสินค้า 609 นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจโทรหาน้ำตาลเราแจ้ง 609 ได้เลย คู่นี้ดอกยางเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เนื้อยางสดนะ ดอกยางเหลือแบบเยอะแบบนี้เลยนะคะ ของจริงก็เหลือเยอะแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ไม่ปะไม่รั่วขอบกระทะไม่บิ่นไม่แตกนะคะ แต่น้องจะมีแบบร่องรอยการใช้งานนะคะ ก็จะมี เนี่ยให้ดูนะคะ ที่มันจะเป็นดอกเนาะ จะมีรอยดอกที่มันเป็นดอกถลอกดอกหักอยู่นะคะ ข้างๆเนี่ยนะ ตามที่นิ้วชี้เมื่อกี้นี้นะคะ เนี่ยให้ดูนะ นี่เลยข้างๆนะคะ แต่ไม่มีรอยปะรอยรั่วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้ดู เนี่ย พี่ๆท่านใดไม่ซีเรียสก็รับน้องไปใช้งานได้เลย ตัวนี้ยี่ห้อดันลอปนะคะ ยางเปอร์เซ็นต์แท้มือ 2 ไม่ใช่ยางหล่อดอกนะสำหรับคู่นี้ขอปล่อยที่ราคาคู่ละ 8,300 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆท่านใดที่จะมารับเองหน้าร้านก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปนะคะร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะรหัสสินค้า 609 นะ พี่ๆท่านใดที่สนใจโทรหาน้ำตาลเราแจ้งรหัสนี้มาได้เลยสำหรับคู่นี้สภาพพร้อมใช้งานนะคะยางหลังรถแทรกเตอร์ 45 ถึง 51 แรงม้านะคะ พาชมด้านในไม่มีแผลปะ ไม่มีแผลรั่วเลยนะคะ แต่ก็จะมีดอกหักๆเนาะอย่างที่น้ำตาลชี้ให้ดูนะคะ คู่นี้ 8,300 บาทส่งฟรีค่ะ สนใจรีบโทรมาได้เลยนะคะ